สำบายดี สวัสดีจ้า สวัสดียามแลงเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาตำขนมเส้นนะคะ แวะตลาดหน้าซอยนะคะ เฮาก็ได้ขนมเส้นแล้วก็เครื่องเคียงมานะคะ เฮาก็มาทำการหั่นให้เรียบร้อยนะคะ รวมทั้งผักของเฮาด้วยนะคะ ได้เบิ่งในยูทูบ เบิ่งในเฟซบุ๊ก ช่องเขาเจ้าเฮ็ดก็เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ข้อยก็เลยว่า เออ ลองกันนะ ลองมาเฮ็ดเบิ่งกันนะ ก็เลยได้คำตอบว่าอย่าเฮ็ดอีกนะคะ อย่าเฮ็ดกินอีก ซื้อกินซะ แนวมันง่าย แนวมันแซ่บมันนัวเนาะ ซื้อกินซะ ให้มันแล้ว <laughs> อย่าสรรหา อย่าสรรหาเฮ็ด อันนี้จะได้เจ้าของเฮ็ดบ่แซ่บบ่นัวบ่เก่งน่ะ ซื้อเพิ่นกินซะ ให้มันแล้ว เห็นบ่ ขนาดตีนไก่ก็ยังบ่เอาเล็บออก เล็บก็บ่ตัด โอ้ย มาเบิ่งคลิปย้อนหลังแล้ว เอ้า เป็นหยังจั่งบ่ตัดเล็บตีนวะ ก็ซ่าง มาคิดพ้อตอนที่ต้มแล้ว ก็เลยอ่ะ ตัดออกจักหน่อย เพราะเป็นพิธีเนาะ เพราะว่าลืมไปแล้ว ถ่ายคลิปไปแล้ว มันย้อนบ่ได้แล้ว ก็ซ่างมันเถาะ แล้วก็มายั่วๆๆ ผงชูรส 3,000 ช้อนนะคะ ตำออกมาแล้วจางเจวเลวแซ่บ จักกินได้กินบ่ได้นะคะ ซิมเบิ่งแล้วเค็มแฮง ก็เลยว่า เฮาก็ทำท่าเอาไปให้แฟนกินกันนะ จั่งซี้นะ แบบว่า ใจดีนะ เราตำให้เธอกิน จั่งซี้นะ ความจริงแล้วมันเค็มค่ะ แล้วมันก็กินเข้าไป ทำหน้าตาน่าอร่อยอร่อย ฟังจากเสียงนะคะ ความจริงแล้วมันก็น่าจะขึ้นขมอยู่ในใจอยู่ แต่ว่ามันบอกบ่ได้นะคะ มันก็เลยว่า แซ่บเธอแซ่บ กินจั่งใดก็แซ่บเธอ ความจริงแล้วมันคือเค็มแฮงนะคะ ว่ามันรสน้ำปลาขวมนะคะ ทั้งเกลือทั้งน้ำปลา ตีนไก่แฮงเค็ม เพราะว่าข้อยต้มใส่เกลือนะคะ ข้อยฮู้ว่ามันเค็ม ข้อยก็บ่กิน ข้อยก็เลยเอามาให้มันกินนะคะ รับกรรมต่อไป เว้าก็บ่ได้ว่ามันเค็ม ข้อยก็ฮู้อยู่ว่ามันเค็ม ก็เพราะว่าถ้ามันบ่เค็มข้อยก็กินแล้วนะ ซ่างมัน ให้มันกินไปโลดนะคะ <laughs> สมน้ำหน้ามัน กินลงไป กินลงไป ผะอืดผะอมแฮงนะคะ ดูจากหน้าตา มันเป็นตาแซ่บตานัวคัก ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อยาย กดแชร์ให้ข้อยแหน่เด้อ